มามีจ๋าฮ่าฮ่าฮ่า
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
มามีจ๋าฮ่าฮ่าฮ่า
มามีจ๋าค่ะ
ก่อนจะดู กดกระดิ่ง กิ้งกิ้งกิ้ง กดติดตาม
เป็นกำลังใจ
ด้วยนะคะ
ช่วงนี้นะคะโควิดนะคะ หญิงใหม่ก็อยากจะสวย อยากจะไปร้านทำผมบ้างอะไรบ้างนะคะ แต่ก็ไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่ากลัวโควิด แล้วก็บ้างก็ร้านปิดบ้างอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้ก็คือจะกลายเป็นช่างเองที่บ้านแล้วค่ะ ที่เห็นแต่งตัวสวยๆแบบนี้นะคะ ไม่ได้จะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ แต่งอยู่บ้านค่ะ หญิงใหม่จะรับบทเป็นช่างอะไรนั้น ตามไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ อุปกรณ์ในการต่อขนตาของหญิงใหม่วันนี้ค่ะ เป็นไงบ้างคะ วันนี้นะคะ หญิงใหม่ก็รับบทเป็นช่างต่อขนตานะคะ ก็เรียบร้อยไปอีกหนึ่งวันนะคะ ก็อยู่บ้านก็สวยได้นะคะ ค่ะ วันนี้หญิงใหม่ก็ลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าจะเป็นอะไร จะเป็นช่างอะไรก็ไม่รู้ ติดตามชมกันนะคะ วันนี้บ๊ายบาย